เอ้าหมอป้าพาไปที่เนี่ยเขามียาวิเศษให้
มียาวิเศษด้วย
กินเสร็จยุบเลย กินเสร็จหาย จริงๆเลยนะ
อ่าฮะ
หมอว่าประมาณร้อยทั้งร้อยมันคือยากลุ่มของพวกลดอักเสบนะ
กลุ่มยาลดอักเสบมันทำให้ยุบลงลดอักเสบลง
สมุนใช่ ยาลูกกลอนเนาะพวกนี้อ่ะถามว่ายุบไหมยุบจริง
อ่า
แต่ไม่หายหมออยากให้เรานึกภาพมะเร็งเป็นเหมือนอะไรดี มันเหมือนลูกแอปเปิลแล้วกัน ตัวแกนของมันน่ะคือตัวมะเร็งตัวก้อนเนื้อ แต่ว่าส่วนรอบๆของแกนน่ะที่เป็นเนื้อแอปเปิลเนี่ยไอ้ตัวนี้มันคือแค่กล้ามเนื้ออักเสบ
อ่า
พอเราให้ยาลดอักเสบแรงๆปุ๊บ
อ่า
ตัวนี้มันยุบลง ตัวแกนน่ะมันเท่าเดิม
อืม เพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าการรักษาที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันน่ะมันรักษาตรงไหนถ้ามันแค่ลดอักเสบมันไม่ได้หายค่ะ
อืม
อ่าตัวเนื้อร้ายมันอยู่อยู่เดี๋ยวมันจะกลับมา
เดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่ แล้วพอกลับมารอบหน้าปุ๊บเนี่ย
อ่า
ไปหมดแล้ว เข้าเข้าปอดเข้าตับเข้าไตอะไรไปหมดแล้วแน่นอน
หมดแล้วลามไปหมดแล้ว อ่า เพราะว่ามะเร็งน่ะมันก็จะมีเขาเรียกว่าระยะการแพร่กระจายเนาะเหมือนพอไปที่ปอดมันคือระยะสุดท้ายแล้วน้องก็จะเสียชีวิตจากเพราะว่าหายใจไม่ได้